เดี๋ยวรอดูว่าจะต้องช่วยแดนไหม โอ้ Oh my goodness.
It's not scary. Yeah.
Oh no, I'm not. Oh no.
Oh.
Hi. ตอนนี้เราก็ ออกมาจากสถานที่จากทางแคบๆแล้ว ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะง่ายขึ้น
All right.
ตรงนี้ก็เป็นทางแคบๆอีก
You lead the way, little bud.
แล้ว Hey, can I go on ahead of you?
Yeah.
Tigger, you have to wait. Or maybe Tigger can go. ตอนนี้ก็คือ อย่างที่เห็น ก็คือค่อนข้างแคบมาก เดี๋ยวเราจะต้องหันกลับมาแล้วก็ ช่วย แดนเอาเมสันเข้ามา เดี๋ยวให้ดู โอเค
Here we go again.
ตอนนี้ต้อง พอก่อนเดี๋ยวต้องไปช่วยแดนเอาเมสันเข้ามาในนี้ก่อน หลังจากที่เจอทางที่แคบมากๆ ก็ลุยต่อ เราว่าเราไม่เจอทางแคบแล้วนะเราเจอทางแคบอีกก็คือแดนน่ะต้องถอดเอา backpack ของเจ้า baby ออก แล้วก็ต้อง hand like that.
Da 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 da. It's the one and only D-O Double G.
If you need some help, tell me babe.
I will.
โอเค ก็คือทางค่อนข้างที่จะแคบมาก แต่คือเราชอบมากเว้ย ชอบที่นี่มากๆ แล้วก็เดี๋ยวต้องหาโอกาสกลับมาซ้ำ ต้องกลับไปลดน้ำหนักก่อน เมื่อกี้รู้สึกว่าปีนขึ้นไม่ไหวเลย <laughs> รู้สึกอ้วน เราก็เมื่อกี้เราก็เจอคนมาเหมือนกันแต่ว่าเขามาคนละทางกับเราเขาบอกว่าอีกที่หนึ่งอ่ะที่มันเชื่อมกับที่เนี้ยคือแคบกว่านี้ เดี๋ยวเราก็จะลองไปดูว่าเราสามารถผ่านไปได้หรือเปล่า เขาบอกว่าคือ backpack ที่เรามีเนี่ยก็เข้าไปไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ Do you need some help, babe?
Nope.
Huh?
No, I'm good.
Okay. Let me know if you need some help.
I will. It's only when it gets so tight that I can't
Okay.
work my body and posture at the same time.
Thank you. เราชอบที่นะ เราไม่รู้คนอื่นชอบหรือเปล่า แต่เราเป็นคนที่แบบชอบปีน ชอบอะไรที่แบบต้องปีนป่าย adventure อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างที่บอกบางทีเราปีนพลาดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นหินทรายใช่ไหมบางทีอย่างเงี้ยพอมันมีทรายอยู่บนหินด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะลื่นบางทีเราก็จะสไลด์แล้วก็ลื่นลงมาคูดกับหินไงก็ได้แผลไปแต่คือเราอะเป็นคนไม่หมายเรื่องเป็นแผลเรื่องจงเรื่องเจ็บอะไรเงี้ยก็เลยไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราไปต่อนะ ถึงทางออก แล้วเย้ ออกมาจาก Peek-a-boo Canyon กำลังจะไป Spooky Canyon นี่ก็เป็นระหว่างทาง เราไม่แน่ใจว่ามันไกลไกลแค่ไหน แต่คิดว่าน่าจะไม่ไกลมาก เพราะว่าเวลาดูจากแผนที่มันเหมือนกับอยู่ทางเดียวกัน แล้วก็อันนี้ที่คิดไว้นะ ว่าถ้าเกิดไปถึงแล้ว มันแคบมาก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 จนแบบไม่สามารถเข้าไปได้อะค่ะ เดี๋ยวเราจะหาทางเดินข้างบนแล้วก็ถ่ายลงมาข้างล่างว่ามันแคบแค่ไหน
I was just explaining to Tigger how like you get all this water rushing through,
โอเค
and then it goes into this narrow little rocky spot, and so all this water goes super pressurized, super pressurized. It'd be like taking like a water, like you remember that hydro mining? Starts off in a big pipe, goes through a little pipe, little pipe, little pipe, and keeps getting smaller and smaller. The pressure gets greater and greater.
เราก็จะเห็นตอนนี้เป็นทางเดินน้ำซึ่งกว้างมาก แล้วก็มีคนทำหินลูกศรไว้ตรงนี้ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ก็มาดูกัน เราอะบอกอีแดนเราว่ามันแคบมากเลยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราเข้าไปอะแล้วมันแคบมากๆอะเราไม่ไปดีกว่า แล้วนางก็บอกว่าไม่เป็นไรนางไปได้ แต่คือจะให้ดูหินลายสวยมาก มันไม่ได้เป็นแบบสีส้มสว่างนะ แต่ว่ามันเป็นสีที่แบบสีชมพูออกส้มๆ แล้วก็มีลายดำคาดด้วยอ๋อไม่ได้แคบเท่าไหร่ แล้วก็ที่เห็นก็คือก็จะมีหินก็จะเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้เยอะด้วย เดี๋ยวรอดูว่าจะต้องช่วยแดนไหมโอ้โอ้อ๋อไม่ได้แคบเท่าไหร่โอ้ Oh my goodness. Hey babe, you have to take the lens fly off. The sunshade for the baby. Maybe I have to help you.
Okay. Hey, buddy.
I get it out. เมื่อกี้เราผ่านตรง junction ที่คือมันต้องปีนลงมา เราก็เลยต้องหยุดถ่ายวิดีโอก่อน ตอนนี้เราเข้ามาแล้ว ก็อย่างที่เห็นคือสวยมาก เดี๋ยวให้ดูข้างบน คือแคบมาก โอเค แล้วก็ เดี๋ยวต้องเดินต่อไป คือเมื่อกี้ได้ยินเสียงแดนบอกว่า สวยมาก ยังไม่รู้เลยว่าอะไร เดี๋ยวไปดูก่อนโอ้ <laughs> ขออภัย Oh nice! I like it. It's so cool. So cute. Yeah, I will take a picture. I don't have a picture, man. ที่นี่ก็คือมันแคบ พอมันแคบปุ๊บอะก็คือบางจุดอย่างเงี้ยก็แสงจะส่องมาไม่ค่อยได้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเย็นกว่า Peekaboo เพราะว่า Peekaboo อะกว้างกว่า จะมีแค่บางจุดเท่านั้นที่แคบ แต่อันเนี้ยคือข้อดีของอันนี้ก็คือทางเดินง่ายกว่า เพราะว่าอย่าง Peekaboo มันจะมีทางที่เราจะต้องปีนขึ้นปีนลงเยอะมากตลอดทางที่เรามาเลยนี่ก็ โอ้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 
Yeah,
โอเค
thanks, buddy.
Whoa.
You got him?
ทางเดินง่ายกว่า
Are you gonna be okay, Nat?
Me?
Yeah.
Oh no, not. Oh no. คือเราเป็นคนกลัวความสูงมากเว้ย คือไม่ค่อยกลัวอะไรแต่คือ
Yeah.
กลัวความสูง
I'll let you get down here.
Maybe he could go down first and I am.
After trying for a while.
อันนี้ให้ดู คือแคบมาก แคบมาจนแบบเราใช้backpack ไม่ได้แล้วก็บางที่อย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดู นี่คือที่เราเข้ามา ก็จะมีหลืบประมาณเนี้ยคือเราต้องทำตัวแบนๆ แล้วก็เรามีbackpack ใช่ปะ backpack ก็เอาเข้ามาไม่ได้ต้องถอดออก แล้วก็หิ้วเข้ามา ตอนนี้เราออกมาจากตรงที่แบบแคบมากๆเลย เราถ่ายวิดีโอไม่ได้เลยเพราะว่าเดินแบบตัวตรงๆไม่ได้ก็ต้องเดินแบบปูอะเดินข้างๆ เพราะว่ามันแคบมากจริงๆ See that really narrow spot? Oh my goodness. What the heck? <sighs> Okay.
Okay, here we go.
อ๋อไม่ได้แคบเท่าไหร่ ทางเดินง่ายกว่า So tiny. Okay, I have to go through there with baby. We almost get out.
Everything. Everything's okay.
นี่คือทาง แคบมาก
When they come around this corner, man, I'll tell you what, I would not want to be near if it flooded.
Oh, nice.
I'm sorry about that, bud.
It's out there.
No.
Okay. Okay. Tigger, you carry your backpack, I carry mine. Okay. ตอนนี้เราก็ไม่มีgimbal นะ เราก็ถือกล้องมือนึง คือตรงนี้อาจจะเป็นที่สุดท้ายแล้วที่แคบ แล้วเราก็อย่างที่บอกเราเดินตรงๆไม่ได้เราต้องแบบเดินเหมือนปูอะเดินข้างๆ เพราะมันแคบมากจริงๆ แล้วก็เราเอาเป้ออกแล้ว ตอนนี้เราถือเป้ของเราแล้วก็เป้ของเนซันเป้ที่carry เนซันมาโอ้อันนี้เราก็ออกมาจาก Spooky already อ๋อเขาก็จะเห็นว่าเด็กเด็กๆเนี่ย เด็กตัวเล็กตัวน้อยอย่างเงี้ยฝรั่งมันก็พามาเที่ยวพามา adventure กันตั้งแต่เด็กๆเลย เป็นแคนยอนที่ตื่นเต้นมากเพราะว่าถ้าเทียบระหว่าง Peekaboo กับ Spooky Peekaboo เนี่ยกว้างกว่าเยอะมาก มีจุดที่แคบเนี่ยแค่นิดเดียวเอง แต่ว่า Peekaboo อ่ะมันต้องปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้นปีนลงเยอะมาก แต่ Spooky เนี่ยคือมันแคบมากแล้วก็ตอนที่เราเข้าไปอ่ะมันเหมือนกว้างใช่ไหมทางเดินง่ายมากแต่พอถึงจุดที่เป็นเหมือนเป็นหน้าผาเป็นหินอะไรเงี้ยที่เราจะต้องโรยตัวลงไปคือเราต้องปีนลงไป คือมันสูงกว่าตัวเราอีกอะเราสูงประมาณ160สูงกว่าตัวเหล็กเราก็ต้องปีนลงไปพัก แล้วจากตรงนั้นนะมันก็จะมีเชือกให้เราโรยตัวไปอีกนั่นก็อีกประมาณ160แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี What you feel เบ้
Good.
I like wide open spaces.
See. Yeah. See what I find here.
I felt claustrophobic.
Yeah, it's kind of scary when you be there. Really so narrow. ตอนที่เรามาเราเดินมาทาง Dry Trail เลือกทางที่เขาเรียกว่า Rim Trail ก็คือทางข้างๆหน้าผา ก็คือคนละทางกันแต่ว่ามันเดินเป็นวงกลมแล้วก็ไปเจอกันที่ลานจอดรถเหมือนกัน
Well, there's this Dry Fork Narrows. That's the canyon that goes up where we started.
โอเค
I don't know if you can or not.
High where?
Dry Fork Narrows. I don't know. Well, I'm probably just pointing to the parking lot.
Okay. Thank you. And be careful, it's kind of slick. Go that way.
Yeah, I know.
Go where and don't have the sand. ตอนนี้เราอยู่ที่ Rim Trail กำลังจะเดินกลับไปที่จอดรถจุดตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่กำลังเดินไปอีกประมาณ 1.4 ไมล์ก็จากตรงเนี้ยที่เราเดินไปก็จะเป็นทางเดินเรียบๆอย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นว่าจะมีหน้าผาอยู่ข้างๆแต่ว่าก็คือไม่มีปีนไม่มีอะไรละเห็นที่จอดรถอยู่ไกลๆตรงนู้น แล้วก็ใช้เวลาไปกลับทั้งหมด 6 ชั่วโมง เพราะว่าตอนนี้ประมาณ 5:50 นาทีก็เกือบ 6 ชั่วโมง จริงๆก็ตีสัก 6 ชั่วโมงในการไป แต่ว่าเราหยุดพักประมาณสัก 2-3 รอบ รอบละประมาณ 10 นาที 5 นาที พักกินข้าว ก็คิดว่าวันนี้คงจะต้องพอแค่นี้แล้ว แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชมคลิปนี้แล้ว อยากจะคอมเมนต์ อยากจะเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝาก Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว บายบาย
Well, you stop it.